I give in to the lesser fight. My body.
สวัสดีครับพบกับผม ซี เอ็น พี อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับเช่นเคยนะวันนี้สี่คนเน้นๆที่จะวิเคราะห์พี่เพื่อนน้องได้รับฟังกันนะครับเมื่อวานก็รับทรัพย์กันเต็มอุลานเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เช่นเคยนะครับสำหรับผู้คนไหนสนใจเว็บไซต์ดีๆฝากไม่มีขั้นต่ำพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆมากมายผู้คนไหนสนใจอยากลองเล่นสามารถกดคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมคุณเล่วันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็สำหรับศึกลอนดอนดาร์บี้ครั้งนี้ทีมเยือนเวสต์แฮมมีโอกาสพอสมควรที่จะบุกแชร์แต้มกลับออกมาเพราะว่าอย่างน้อยผลงานตลอดห้าหนท้ายทุกรายการก็ปาชัยเพียงครั้งเดียวเท่านั้นและบริสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมกันทั้งสิ้นเจ็ดประตูเลยทีเดียวถือว่าพอฝากความหวังไว้ได้อยู่บ้างประกอบกับขึ้นชื่อว่าเป็นกุนซือเดวิดมอยแล้วการเผชิญหน้ากับเหล่าบิ๊กเนมคือความท้าทายหลักและมักจะมีทีเด็ดเซอร์ไพรส์เสมอเหมือนการพบกันครั้งล่าสุดนะครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้สามต่อสองขณะเดียวกันทางด้านเจ้าถิ่นเชลซีก็ต้องแบกเรทที่แพงไม่น้อยนะครับแต่ผลงานนัดล่าสุดเนี่ยกลับแพ้กับอาร์เซนอลไปสองต่อสี่บ่งชี้ชัดเจนว่าแนวรับค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็อย่าลืมนะครับพวกเขาเนี่ยต้องการศึกหนักต่อเนื่องหลายรายการติดต่อกันจนส่งผลกระทบต่อความพร้อมอยู่พอสมควรถ้าจะฝากความหวังให้พาสกอร์แบบล้นหลามมองแล้วคงยากนะครับเกมนี้แนะนำให้อยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายดีกว่านะครับผมเกมนี้ขอลองขุนค้อนไม่นอนไวแน่นอนนะครับ คู่ที่ต่อนะครับเบิร์นลี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับเจ้าบ้านเบิร์นลี่นะครับกำลังอยู่ในช่วงหนีตายสุดชีวิตฉะนั้นพวกเขาเนี่ยเปิดหน้าแรกหวังเก็บสามคะแนนแน่นอนซึ่งสถิติในบ้านสองนัดหลังสุดก็ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะสามารถคว้าชัยรวดเหนือเอเวอร์ตันและเซาแธมป์ตันมาได้แล้วนั่นก็ทำให้แต้มเนี่ยไล่จี้ตกไปเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือเนี่ยอาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับพวกเขาก็เป็นได้ในการลุ้นอยู่รอดนะครับสอดคล้องกับทีมเยือนวูฟเนี่ยมาพร้อมกับสถิตินอกบ้านพังไม่เป็นท่าหลังแพ้สามต่อสี่หนท้ายในลีกนอกจากนี้การชนะกันช่วงหลังก็แทบจะไม่ค่อยชนะโจทย์รายนี้ได้เลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยไม่แพ้ก็จบเสมอฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้ถือหางเจ้าบ้านงานละเอียดกว่านะครับเกมนี้วางเบอร์ลี่ลีลาเด็ดแน่นอนนะครับลุย คู่ที่สามนะครับไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจเชียร์ไบรตันให้ปลดล็อกเก็บชัยในบ้านได้สำเร็จนะครับหลังไม่ชนะเลยเจ็ดเกมยาวในลีกก่อนหน้านั้นอย่างไรก็ดีนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมสามนัดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เลวด้วยการเอาชนะอาร์เซนอลและสเปอร์ก่อนจะปาชัยเพียงครั้งเดียวให้กับแมนซิตี้นะครับซึ่งพอเข้าใจได้อยู่แล้วก็แน่นอนนะว่าการกลับมาลงบู๊ในรังเหย้าอีกครั้งเนี่ยน่าจะทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสอดคล้องกับทีมเยือนเซาแธมป์ตันเนี่ยที่ผลงานในฐานะทีมเยือนสี่หนท้ายไม่ชนะใครเลยและโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆแปดลูกเลยทีเดียวขณะที่ฟอร์มโดยรวมก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันโดยล่าสุดแพ้กับเบิร์นลี่ไปศูนย์ต่อสองฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเกรดกับภาพรวมของทั้งคู่แล้วแนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ดีกว่านะครับเกมนี้วางไบรตันตะบันแหลกแน่นอนนะครับ คู่ที่สี่นะครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันนะครับก็จะฟอร์มการเล่นหลายๆนัดที่ผ่านมาในทุกรายการจะเห็นว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยมีเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนนักเตะทั้งแดนหน้ากับแดนกลางนะครับก็เหมือนจะไม่มีผลกระทบเรื่องแท็กติกหรือทีมเวิร์กแต่อย่างใดเรียกว่าทุกคนเนี่ยสามารถลงสนามทดแทนทำหน้าที่กันได้หมดฉะนั้นจึงไม่แปลกนะครับที่เกมช่วงหลังเนี่ยจะลั่นสกอร์ไปถึง ยี่สิบสอง ลูกตลอด เก้า แมตช์ท้ายทุกเวทีเรียกว่ากด สอง กด สาม เป็นว่าเล่นนะครับยิ่งมาเจอกับคู่แข่งร่วมมืออย่างเอเวอร์ตันที่กำลังแย่แม้สองนัดท้ายในลีกจะไม่แพ้ใครแต่ก่อนหน้านั้นคือหนักหนาสาหัสนะครับโดยเฉพาะเกมนอกบ้านหลังไร้ชัยสิบสามเกมเยือนท้ายในลีกและปาชัยไปถึง สิบเอ็ด ครั้งและโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ สามสิบเอ็ด ลูกเลยทีเดียวเฉลี่ยแล้วต้องมี สองสาม ลูกตั้งต้นนะครับผมฉะนั้นไม่แปลกที่เลดจะเปิดมาสูงขนาดนี้แต่ก็ยังมั่นใจว่าเจ้าถิ่นเนี่ยจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเกมนี้แนะนำอยู่ต่อสถานเดียวนะครับวางลิเวอร์พูลแรงต่อเนื่องแน่นอนนะครับลุย ก็เลยครับสี่คู่ได้ไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจกดติดตามกด subscribe กันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเว็บไซต์ดีๆฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับสามารถกดคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจแนวทางเพิ่มเติมนอกจากสี่คู่นี้สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ เอส แอล เอส สามสิบ นะครับสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันเหมือนเมื่อวานนะครับลุย